ษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีตอน เย็นนะครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับก็ พามาชมลูกทุเรียนนะครับ เดินเข้ามาในสวน นี่ครับ ลูกใหญ่ นะครับโตเร็วมากนะครับ พอเจอฝน ฝนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นลูกหลงทุเรียนหลงนะครับ จริงๆก็ว่าจะไม่เก็บไว้นะครับ แต่พอดี มาเห็นแล้วเขาไม่ร่วงนะครับ ก็เลยเก็บไว้เลยนะครับ นะครับ ประมาณ สามสิบลูกนะครับ ต้นนี้ มี ลูกที่โตแล้วก็มีนะครับ แล้วก็กำลัง ออกดอกก็มีนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้ ลูกที่แปดสามปีแปดเดือนนะครับ นะครับ อยู่ข้างบน ขึ้นไปสอยออกไม่ได้นะครับ แฟนขึ้นไปไม่ได้ ก็เลย ติด เป็นพวงเลยนะครับ อันนี้ก็มี นะครับมีกิ่งละลูกสองลูกนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนที่หลงมา ทุกทีลงก็จะ แต่งออกนะครับ เพราะว่า กลัวเขาร่วงนะครับ แต่ปีนี้เขาไม่ค่อยร่วง ก็เลยเก็บไว้เอาไว้ชิมช่วงเดือนกุมภานะครับ ไว้ชิมช่วงกุมภา น่าจะพอดี แต่ก็ลูกไม่สวย เพราะว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้พ่นฮอร์โมนอะไรเลย ก็ใส่ปุ๋ยตามธรรมดาปกติ ในการบำรุงทุเรียนนะครับ ไม่ได้เน้นพิเศษที่ลูก นะครับ ก็มีลูกสวยบ้างไม่สวยบ้าง นะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยสูตรเสมอให้นะครับ เมื่อวันก่อนที่ใส่ แปดยี่สี่ยี่สี่ให้กับ ต้นอื่นๆนะครับต้นนี้ก็เลยใส่สูตรเสมอให้เขา นะครับบำรุงลูกสักหน่อย ก็คงจะใส่ทุกอาทิตย์นะครับ สูตรเสมอ นะครับ ถ้าลูกขนาดนี้แล้วนะครับ กำลังจะ ขึ้นภูนะครับ นี่ครับ เจอฝนอาทิตย์หนึ่งก็โตเร็วนะครับ ทุเรียน ถ้าเจอฝน นะครับ ต้นอื่นก็ยัง แตกยอดอยู่นะครับ ยังแตกยอดยังต้อง สะสมอาหารต่อไปนะครับ เหมือนฝนจะตกอยู่เลยนะครับ อากาศไม่หนาวเลยปีนี้นะครับ จะเข้ากลางเดือนพฤศจิกาแล้วยังไม่หนาวเลย นะครับ ปีนี้ถ้าใครปลูกทุเรียนก็สบายนะครับหนาวมีอากาศหนาวไม่เยอะหนาวสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเจอหนาวนานๆ ต้นทุเรียนปลูกใหม่จะมีปัญหานะครับถ้าแถวบ้านผมนะครับเพราะว่าอยู่บนภูเขา ปีนี้ก็หวังว่าให้หนาวมาแป๊บเดียวช่วง ทำดอกนะครับสักเดือน ปลายเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้านะครับ ให้ดอกเขาแตกดอก ออกเยอะๆนะครับอันนี้ไม่ได้โฉบสารนะครับปีนี้เขาไม่ได้โฉบสารผมก็จะ ปล่อยธรรมชาตินะครับ นี่ครับเจอฝนรอบที่แล้วยอดก็มาเยอะกันเลยนะครับมาทั้งสวนเลยนะครับเจอฝนอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ครึ้มมา สองสาม วันแล้วนะครับฝนหยุดไป สองสาม วัน อากาศก็ยังไม่หนาวนะครับ ต้นอื่นก็ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ไปเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับไม่ใช่วันก่อน เมื่อวาน แต่ว่าต้นนี้ใส่สูตรเสมอก็เลย ละลายเร็วนะครับ ใส่สูตรเสมอ ก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างใน แต่ต้นนั้นมีไม่เยอะนะครับต้นนี้มีเยอะกว่า นะครับ น่าจะสามสิบลูกก็มีลูกหนึ่งใหญ่ๆอยู่ข้างบนนั้นนะครับ ลูกนั้นโตแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกที่เป็นพวงอยู่กิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆเขาชอบติดลูกดีๆนะครับ กิ่งยอดๆสังเกตดูนะครับกิ่งที่อยู่ยอดกับกิ่งที่อยู่ปลายๆกิ่งเล็กๆลูกจะติดดีแล้วก็ลูกสวยมากนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่ก็เสียดายนะครับ แต่ก็รู้ปัญหานะครับว่ามันอยู่ยอดเดี๋ยวเวลาลูกมันโตมา เดี๋ยวเขาก็หักหรือไม่ก็แห้งตายไปเลย นะครับ เวลาเราเก็บลูกเสร็จหรือว่าบางทียังไม่ถึงกับเก็บลูกแค่ลูกแก่ๆใบก็ทิ้งหมดแล้วนะครับแล้วก็แห้ง นะครับถ้ากิ่งกิ่งที่อยู่ปลายกิ่งนะครับ ก็ได้แต่คุยกับแฟนนะครับว่าต่อไป ไอ้ที่ ดอกที่อยู่ปลายปลายยอดเราต้องรูดทิ้งให้เหลือเฉพาะกลางๆกิ่ง นะครับเพราะว่าที่ไปอ่านดูไป อ่าศึกษาดูนะครับผม ก็คือปกติก็ต้อง ไว้ดอก เฉพาะท้องกิ่งที่อยู่ตรงกลางนะครับระหว่างกลาง นะครับถ้าอยู่ชิดโคนไปก็ไม่ดีอยู่ปลายยอดไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ด้วยเราที่เป็นมือใหม่เราก็เสียดายนะครับเวลาเขาติดลูกมา เวลาติดดอกก็ยังดีใจเลยนะครับติดดอกมาเยอะๆก็ดีใจ จะรูดทิ้งก็เสียดายนะครับ แต่ ผลสุดท้ายนะครับถึงจะไม่รูดมันก็ร่วงนะครับถ้ามันมีเยอะ นะครับก็ได้สัจธรรมใหม่ คือดอกเยอะ แค่ไหนก็แค่เอาไว้โชว์ร่วงเหมือนเดิม นะครับหมาผมชอบกินทุเรียนเอาไปแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับทุเรียนที่มันร่วง นี่ครับเอาไปแทะแล้วครับ ก็เลย ได้แต่คิดอยู่ว่า ถ้าปีนี้ ทุเรียน ออกดอกมาเยอะๆนะครับ ก็จะรูดทิ้งตรงปลายยอด เพราะว่าปลายยอดชอบติดชอบลูกสวย แล้วก็ชอบแห้งชอบตายชอบหักนะครับ แล้วก็โคนย่อโคนโคนต้นที่ติดชิดโคนนะครับ ก็จะรูดออกนะครับ วันนี้ที่ปีนี้ที่ตกลงกัน เพราะว่าหลายปีแล้วนะครับ ที่ไปอ่านดูไปศึกษาดูก็มีแต่คนแนะนำว่าให้รูดออกแต่เราเสียดายเพราะเราเป็นมือใหม่ นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง เรื่อง ปัดดอกนะครับ เรื่องของการปัดดอก ก็มีคนบอกเยอะเลยนะครับ ว่าควรปัดดอกเราก็ไม่เชื่อ แล้วก็คิดว่าปกติเขาอยู่ในป่า เขาก็ยังติดลูกได้เลยนะครับ ก็ คิดเข้าข้างตัวเองนะครับ เข้าข้างตัวเองว่าอยู่ในป่าก็ยังติดลูกก็ยังได้กิน ก็ยังมีก็เป็นปกติ แต่ พอปัดดูแล้วมันก็ได้เหตุผลอีกเหตุผลใหม่ อ๋อ ถึงว่าเขามีการบอกมีการสอนว่าให้ปัด คือถ้าเราปัดดอก มันก็จะขึ้นเม็ด แล้วก็ได้ภูเต็มนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปัด หมายถึงเกสรเขาจะผสมกัน ภูก็จะไม่ได้เต็ม นะครับ ก็จะไม่สวยลูกไม่สวย แล้วก็ไม่ร่วงด้วย นะครับ ก็เลย อ๋อ ถ้าเราปล่อยธรรมชาติ เราก็จะเหลือแค่ธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติก็จะลงโทษเรา แต่ถ้าเราดูแลเขาจัดการเขาดีขึ้น นะครับ เขาก็จะให้ผลที่ดีขึ้น คุ้มการลงทุน นะครับ ก็เป็นสัจธรรมของมือใหม่ <laughs> อย่างผมนะครับ ที่เมื่อก่อนก็พยายามคิดแบบนี้นะครับ ทั้งเรื่องของการผสมยาด้วยนะครับ ก็คิดแบบนี้แหละ คือ ใส่ยังไงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆก็ใส่ตามปริมาณ ปีที่แล้วเจอ Raipaday ระบาด ก็เลยต้องถ้า Raipaday นี่ก็จะระมัดระวังหน่อยใส่ตามโดส เพราะว่าเอาไม่อยู่นะครับ ผสมหลายตัวก็ไม่อยู่ ต้องผสมตัวเดียวใส่ยาเยอะๆตามโดสเลย ถึงจะเอาอยู่ นะครับ Raipaday ช่วงที่ระบาดช่วงที่ ใบยาง อ่าร่วงนะครับ ปีที่แล้ว ผสมยาตัวอื่นก็เอาไม่อยู่ ก็เลยต้องเปลืองมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ถือว่า มาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง นะครับ เราสู่มือใหม่ด้วยกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพามาดูลูกทุเรียนนะครับ พามาดูลูกทุเรียนเป็นลูกทุเรียนหลงของรุ่นแรกของปีนี้เลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเอานะครับ รุ่นนี้ แต่เขามาเอง ก็เลยเก็บไว้ ปีที่แล้วก็เก็บลองดูต้นหนึ่งแต่มันไม่รอดเพราะว่าฝนตกเยอะมากเลยนะครับ มันก็เลยร่วงหมดเลย ฝนตกมาก็ที่แรกก็ว่าเอาไว้โชว์ปีใหม่เผื่อมี ลูกค้ามีแขกมาช่วงปีใหม่จะได้โชว์ลูกทุเรียนไว้แขวนโชว์ แต่ถึงเวลาร่วงหมดเลยนะครับดอกร่วง นะครับดอกร่วงลูกร่วงยังไม่ถึงเป็นยังไม่ถึงเป็นหางแย้เลยร่วง นะครับเจอฝนตกเจออะไรใส่ร่วงหมดเลยแต่ยอดมาร่วงหมดเลย นะครับแต่ว่าพอดีปีนี้โชคดีหน่อยต้นนี้มีลูกให้ชม นะครับปีใหม่ก็คงได้อวดลูกค้าบ้างให้ลูกค้าได้มาถ่ายรูปบ้าง นะครับ วันวาเลนไทน์นะครับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมา แวะมาเที่ยวมาชมมากินกาแฟนะครับก็จะได้ถ่ายรูปกับลูกทุเรียนบ้างหรือว่าใครที่กลับมาเยี่ยมบ้าน นะครับทำงานในกรุงเทพกลับมาเยี่ยมบ้านก็ได้ว่า ทุเรียนบ้านเรามีลูกแล้วนะ นะครับ ก็ได้พาญาติพาพ่อพาแม่มาเที่ยวชมมาถ่ายรูปได้นะครับ ครับผม ก็วันนี้ก็คงขอลาไปก่อนนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตเยอะๆเลยปีนี้นะครับจะอัปเดตเยอะๆนะครับ ถึงจะเดินถ่ายไม่ได้ก็จะนั่งถ่ายเอานะครับเพราะว่า ช่วงนี้ปวดขานะครับผม ปวดขาเยอะมากนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ท่านที่ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้นั่งอยู่กับดินเลยนะครับไม้เท้าสองข้าง นะครับนั่งเฝ้า <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกการทักทายทุกการแนะนำทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ